เป็นเจ้าถิ่นนะครับ นี่ครับสถานที่แห่งนี้ จะเห็นวิวทางด้านล่างนะครับ น่าจะเป็นตรงที่มีไฟน่าจะเป็นถนนนะครับ วันนี้เหมาลานครับไม่มีนักท่องเที่ยวเลย คือที่มาเนี่ยลุ้นให้วันพรุ่งนี้มันมีหมอกเป็นผาที่ไว้ชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านทิศตะวันออก เดี๋ยวพาไปดูตรงสถานที่กางเต็นท์นะครับ ผมใช้เต็นท์เป็นเต็นท์บิ๊กซีโลตัสนะครับ ผมเล็งมาแล้วครับ ว่า ตรงนี้น่าจะเหมาะนะครับ เราก็ได้ชมวิวนะครับ บรรยากาศตรงนี้เลยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมก็จะนำพาคุณผู้ชมนะครับ มาชมจุดชมวิวแห่งหนึ่งของจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็เพิ่งเดินทางมาถึงตอนหกโมงเย็นนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนตกปล่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาลงไปชมนะครับ บรรยากาศที่ด้านนอกนะครับ ตอนนี้ก็นะครับพอเรามาถึงเราก็เจอกับสัตว์นะครับ ที่เป็นเจ้าถิ่นนะครับ เป็นเพียงรูปปั้นนะครับถ้าท่านผู้ชมเห็นรูปปั้นแล้วก็คงจะพอเดาได้นะครับ ว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับ ก็พามาดูบรรยากาศกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นฝนตกปล่อยๆเป็นตอนเย็นนะครับของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ นี่ครับสถานที่แห่งนี้ ชื่อว่าผาระเบียงตะวันนะครับ เป็นวนอุทยานภูหมูอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็มาถึงช่วงตอนนี้ ห้าโมงห้าสิบแปดนะครับ เกือบเกือบหกโมงนะครับ ก็จะเห็นวิวทางด้านล่างนะครับ น่าจะเป็นตรงที่มีไฟน่าจะเป็นถนนนะครับ เป็นถนนอยู่ด้านล่าง วันนี้เหมาลานครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย มาคนเดียวนะครับ ฝนตกปล่อยๆนะครับ คือที่มาเนี่ยลุ้นให้วันพรุ่งนี้มันมีหมอก แต่ว่าตอนนี้มันมันก็ไม่มีนะครับที่จริงผาตัวนี้เป็นผาที่ ไว้ชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านทิศตะวันออก ผมจะเอาเข็มทิศมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงสถานที่กางเต็นท์นะครับ เราก็กางเต็นท์ตรงนี้ก็ได้นะครับตรงที่จอดรถนี่แหละ แต่ว่า มันเป็นฤดูฝนนะครับ เรา ถ้ากางเต็นท์พอดีผมใช้เต็นท์เป็นเต็นท์บิ๊กซีโลตัสนะครับ เต็นท์ราคาไม่แพง ก็เราต้องอาศัยนะครับ สิ่งก่อสร้าง มาช่วยคุมฝนของเรานะครับแล้วก็ให้เต็นท์ของเราเป็นแค่ กันลมเท่านั้นเองนะครับก็จะมีศาลาครับตรงนี้เป็นศาลาแปดเหลี่ยม ก็ผมเล็งมาแล้วครับ ว่า ตรงนี้น่าจะเหมาะนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวครับนี่เห็นไหม กว้างเลยนะครับเราก็เอาเต็นท์มากาง บนนี้เลยนะครับแล้วก็เราก็ได้ชมวิว นะครับบรรยากาศตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็น time lapse ไว้ให้นะครับ ถ่ายเป็น time lapse ก็ให้ดูบรรยากาศ ในระหว่างที่ผมไปขนนะครับสัมภาระ รถก็จอดไม่ไกลนะครับจอดตรงนี้ เราก็เดินไปขนสัมภาระมานะครับ ท่านใดที่รับชมอยู่นะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการจะทำคลิปนะครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับให้กับคนอื่นๆได้รับชมคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปขนสัมภาระลงจากรถนะครับ เดี๋ยวจะมืดซะก่อนนะครับ เพราะว่าตรงศาลานี้ไม่มีไฟฟ้านะครับ ตรงทางเดินนี้ไม่มีไฟฟ้ามีแค่ บ้านพักเจ้าหน้าที่ ครับด้านบนก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวพามาดูสัตว์เจ้าถิ่นนะครับก็คือ หมูป่านั่นเองนะครับเขาทำเป็นรูปปั้นไว้ มันจะมืดๆนะครับไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวมาดูว่าสัมภาระวันนี้มีอะไรมาบ้างนะครับ ดูที่ท้ายรถเลยนะครับ นี่ครับสัมภาระ อันนี้เป็น เบาะรองนอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเต็นท์ครับ เต็นท์บิ๊กซีโลตัส ที่สำคัญเลยก็คือตัวนี้ครับ เอาไว้สำหรับรองนอนนะ นี่มีสองอันนะครับอยู่ด้านในผมก็จะเอาไปทั้งหมดเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการกางเต็นท์นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นเต็นท์ธรรมดานี่แหละ เต็นท์บิ๊กซีโลตัสนะครับแต่ว่า ตรงที่ผมกางนี่ก็คือจะอยู่ใต้อาคารนะครับ ถ้าไม่มีอาคารตัวนี้คิดว่าน่าจะเปียกนะครับ ใครที่นำเต็นท์มาก็ต้องหา พวก ผ้ากันฝนนะครับหรือว่าพวกทาร์ป เอามาลองนะครับ นี่ก็เป็นสัมภาระครับที่ขนมาวันนี้ตรงนี้ก็จะเป็น แผ่นรองนอนนะครับในในกระสอบนะครับ มีอยู่สองชุดนะครับใช้ไปชุดเดียว นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอาหารครับ ซื้อมาจากด้านล่างนะครับด้านบนไม่มีนะครับ เมนูวันนี้ก็จะเป็นโจ๊กนะครับ แล้วก็จะมีไฟฉายนะครับที่จริงไฟฉายนี่ตรงตรงที่ผม ถ่ายนี่ก็จะมีไฟฉายตรงหัวนี่อีกอีกอันนึงนะครับแล้วก็จะมีเป็น ไฟฉายที่เป็นแบบ แบบตั้งแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเข็มทิศนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่าเราอยู่ทางทิศไหนนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตรงที่ ทิศตะวันออกนะครับ เนี่ยตรง ตัว อี นะครับ เป็นทิศตะวันออก ก็คือตรงผานะครับ ที่เราจะชมวิวในวันพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็มองไม่เห็นอะไรแล้ว นะครับ ที่จริงก็จะมีแสงไฟตรงหมู่บ้านนะครับ แต่ว่ากล้องไม่รู้ว่าจะถ่ายเห็นหรือเปล่า น่าจะไม่เห็นนะครับ แล้วก็ตรงเต็นท์ที่เรากางนะครับ เราจะหันหัวไปทางทิศใต้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ทิศใต้นะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ นี่ครับ ก็จะมีหม้อสนามนะครับ แล้วก็ขาตั้งกล้องนะครับ ข้างในเต็นท์เผื่อบางท่านอยากจะดูว่าข้างในเต็นท์เป็นยังไง นี่ครับ ผมก็จะ ไม่ไม่เปิดเยอะนะครับ เพราะว่ายุง มองเห็นไหมครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแผ่นรองนอนนะครับ แผ่นหนึ่ง ครับ อ่า อันนี้เป็นแผ่นรองนอนนะครับ ที่จริงก็เต็นท์นี้ปูได้สองแผ่นนะครับ แต่ว่าปูแค่แผ่นเดียวก็พอขี้เกียจเก็บนะครับ แล้วก็จะมีพวกถุงนอนนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกสัมภาระ ต่างๆ เป็น พวกผ้าเช็ดตัวนะครับ ปิดไว้ก่อนนะครับ ยุงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ใครที่มาก็เอายากันยุงมาด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะให้ดูวิวด้านนอกนะครับ ก็คงไม่เห็นอะไรแล้วนะครับ เพราะว่ามืดมาก นะครับ ลำพังไฟฉายก็จะมองไม่เห็นนะ ผมเปิดไฟฉายนะครับ เนี่ยที่ส่อง ส่องลงไปก็จะไม่เห็นนะครับ อยู่ไกลๆโน่นแหละ โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมก็จะทำการ กินข้าวก่อนนะครับ จากนั้นก็ผมจะนั่งชมวิวสักพักนะครับ แล้วก็จะเข้านอน พรุ่งนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มารับชม วิวพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ที่ผาระเวียง ผาระเบียงตะวันนะครับ วนอุทยานภูหมู อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหารนะครับ ท่านใดที่รับชมอยู่นะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการจะทำคลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปต่อๆไปด้วยนะครับ